สวัสดีค่ะ เพจขายส่งตั๊กแตนปาทังก้าสกลนครค่ะ และก็ทางช่อง YouTube ค่ะ ตั๊กแตนปาทังก้าสกลนครค่ะ มื้อนี้ค่ะทุกคนเกิดปัญหาแล้วค่ะ ขนาดตุ้งติ้งนะคะ ป้องกันแบบดีที่สุดเลย อย่างดีที่สุดนะคะทุกคนค่ะ สุดท้ายเฮากะยื้อชีวิตตั๊กแตนบ่ได้นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันค่ะว่ามื้อนี้นะคะ เกิดปัญหาหยังนะคะทุกคนค่ะ ปัญหาที่แน่ๆเลยนะคะ สำหรับแม่นไผที่เลี้ยงตั๊กแตนนะคะทุกคนค่ะ ปัญหาเลือดซิดเลย เลือดซิดคือหยัง คือสายเลือดเดียวกันที่มันเกิดมาจากแบบพันธุ์เดียวกัน แล้วเฮาเลี้ยงในคอกเดียวกันค่ะทุกคน แบบมันออกไข่มาโดนแล้วนะคะ แล้วเฮาก็เอาวกมาเลี้ยงนะคะ พอมันไข่เฮาก็เอาไปฟัก ฟักแล้วก็ใหญ่เป็นโต แล้วก็ไปฟักอีกแบบนี้ค่ะ วนๆๆกันอยู่แบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งตุ้งติ้งนะคะ ได้ทดลองนะคะ มากับประมาณเท่าใดเนาะ ประมาณ 7-8 เดือนเนาะ ประมาณนี้แหละ ประมาณ 7-8 เดือนค่ะ ในการทดลองเลี้ยงนะคะ ตั๊กแตนนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งนี่เลยค่ะ ตุ้งติ้งก็เพิ่งเคยเจอเทื่อแรกคือกัน ปัญหามันสิคือหยังที่เฮาสังเกตได้เลยนะคะ เห็นแบบชัดเจนเลยค่ะทุกคน ตั๊กแตนนะคะก็สิเริ่มตายนะคะทุกคนค่ะ พอมันแบบมันตายอ่ะ มันบ่ไข่ มันบ่จับคู่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ มันเริ่มตาย แล้วก็อย่างที่สองค่ะทุกคน สิเห็นได้เลยว่าตั๊กแตนนะคะ มันใหญ่บ่พร้อมกันนะคะ ทั้งๆที่ฟักออกมานะคะ ทุกคนค่ะ ฟักพร้อมกันนะคะ แต่ว่าใหญ่บ่พร้อมกันนะคะ มีตัวใหญ่ตัวน้อย ตัวปีก ตัวบ่ปีก ตัวน้อย น้อยก็น้อย น้อยกะด้อกะเดี้ยนะคะทุกคน นี่นะคะ นี่เลยคือปัญหาหลักๆนะคะ เฮ็ดให้มื้อนี้นะคะ เฮาตัดสินใจนะคะ ที่สิจับตั๊กแตนขายนะคะ ตอนที่มันยังสดๆนะคะ เอามากินนะคะ เอามาขายก่อน ซิ่งขายก่อนนะคะ ก่อนที่มันสิตายนะคะ ยกคอกนะคะทุกคน บัดนี้ตุ้งติ้งสิเฮ็ดแนวใด ตุ้งติ้งสิเซาเลี้ยงเลยบ่ บ่ค่ะ ตุ้งติ้งบ่ได้เซาเลี้ยง ตุ้งติ้งกะสิไปหาซื้อนะคะ ไข่ตั๊กแตนที่แบบกับคนอื่นมานะคะ ก็อาจจะกับคนที่เคยซื้อกับเฮาไปนะคะ เพราะว่าเขาเลี้ยงคนละหม่องนะคะ หรือว่าจะแบบเอาที่แตกต่างไปเลย ก็คือซื้อแบบจากฟาร์มอื่น จากร้านอื่นไปเลยนะคะทุกคนค่ะ เพื่อที่สิเอามาเพาะใหม่นะคะ เพื่อที่สิเลี้ยงใหม่นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ตุ้งติ้งสิถิ่มทุกคนได้แนวใดนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าทุกคนนะคะที่ติดตามตุ้งติ้งอยู่ตอนนี้ก็ย้อนว่าอยากฮู้ปัญหาในการเลี้ยงตั๊กแตนนะคะทุกคนค่ะ มันสิเกิดหยังขึ้นแน่ มันจะเป็นจั่งใด เฮามีวิธีแก้ไขปัญหาจั่งใดนะคะทุกคนค่ะ นี่เลย ตุ้งติ้งบ่ถิ่มทุกคนแน่นอนนะคะ ทุกคนกะกดติดตามไว้เนาะ เพราะว่าหลังจากคลิปนี้ตุ้งติ้งกะสิได้ไปซื้อนะคะ ไข่มาใหม่นะคะ จากเจ้าอื่น เพื่อที่สิเอามาเลี้ยง ลองเลี้ยงเบิ่งใหม่นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะ พอเฮาจับมาได้นะคะ อันนี้ก็มีคนสั่งจองแล้ว ทั้งๆที่ยังบ่ได้ เขาฮ้องว่าหยัง ยังแบบยังเก็บตัวสดยังบ่แล้วเลยค่ะทุกคน ก็สั่งจองเข้ามาแล้วนะคะทุกคนค่ะ ตุ้งติ้งก็สิเอาไปส่งให้เขาเจ้าเนาะทุกคนเนาะ ตุ้งติ้งบอกเลยว่าออเดอร์นะคะของตั๊กแตนนะคะ มีมาตลอดนะคะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าคนมันกินตลอดค่ะทุกคน มื้อใดที่เฮาเซากินข้าวมื้อนั้นล่ะ เฮาสิแบบเลี้ยงตั๊กแตนบ่ได้ บ่มีรายได้จากตั๊กแตนนะคะทุกคน ฉะนั้นนะคะ ตราบใดที่เฮายังกินข้าวอยู่ เฮายังหิวอยู่ เฮายังมักอยู่ในการกินตั๊กแตนนะคะ บ่ว่าสิเอาไปเฮ็ดกับแกล้มนะคะ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินตอนเช้าตอนแลงนะคะ อันนี้ได้เบิดเลยค่ะ ซื้อง่ายขายคล่องเลยค่ะทุกคน สำหรับตุ้งติ้งนะคะ บ่เคยที่สิมีทางตันในการขายตั๊กแตนเลยค่ะทุกคนค่ะ ขายได้ทั้งไข่ทั้งโตนะคะทุกคนค่ะ นะคะ นี่เลยนะคะ ที่เฮาจับได้นะคะ มื้อนี้คอกหนึ่งเนาะ ก็ประมาณ เฮาเลี้ยงไข่ไปประมาณขีดหนึ่งค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ได้ประมาณครึ่งโลแล้ว เฮาสิไปจับกันต่อค่ะทุกคน <laughs> แล้วก็เอาไปขายให้ลูกค้านั่นเองค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวตุ้งติ้งนะคะ ฝากให้ทุกคนติดตามตุ้งติ้งนำค่ะ เทื่อหน้านะคะ คลิปหน้าตุ้งติ้งก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ การเริ่มเลี้ยงตั๊กแตนนะคะ แบบใหม่ที่เฮาแบบซื้อมาจากฟาร์มอื่นร้านอื่นมันเป็นจั่งใดเนาะทุกคนเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ตุ้งติ้งไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ